น้อยใจไม่ได้รับความยุติธรรมจากโลกใบนี้นะคะ อาจารย์ว่าต้องเปิดเผยความจริงข้อหนึ่งให้คุณทราบก่อนนะคะว่า ความยุติธรรมความแฟร์ของโลกนี้ไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดนะคะคือกฎแห่งกรรมนะคะ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม ไม่มีใครใหญ่เกินโลง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องอยู่ในโลกใบนี้ให้มีความสุขได้ คือเราจะต้องรู้จักยืดหยุ่นค่ะว่าเออโอเค อะไรอะไรมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ฉุดใจขึ้นให้เบิกบาน และตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ต้องอยากดีหรือว่าอยาก perfect มากมายไอ้ความที่เราต้องการอยากดีอยากเป็นคนถูกต้องนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนปกป้องตัวตนของเราไม่ได้ บางทีเราก็ไม่ต้องดีซะทุกอย่างหรอกค่ะ แต่ขอให้เราเนี่ยศรัทธาในความดีของตัวเองว่าใช่เราเป็นคนดี เราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนที่มีความสามารถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้ ฉันยังสามารถยืนหยัดและมีความสุขได้ในรูปแบบของตัวเราเอง อาจารย์เปิ้ลว่าความสำเร็จสูงสุดของชีวิตมนุษย์เนี่ยไม่ใช่วัดกันที่เงินนะ แต่วัดกันที่ใจว่าเราสามารถเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ไหม อันนี้แหละค่ะสำคัญมาก คุณเป็นคนดี คุณคู่ควรกับความสำเร็จนะคะ